ส่งงานแล้วนะครับสำหรับ All New กระบะตอนเดียวฮะ แผงประตูหน้าทำการ damp นะครับ ด้วยแผ่น damp foil แบบนี้ฮะ ติดตั้งลำโพงลงในตำแหน่งเดิมของเดิมเป็นหกคูณเก้านะฮะ ติดตั้งเป็น หกสี่ แบบนี้ฮะ spacer เดิมนะครับ เสียงคมชัดสะอาดสะอ้านแบบนี้ฮะ ทั้งประตูซ้ายและขวานะฮะ ทำหน้าที่ ขับ ด้วย ห้าสิบจุดสี่ วาย เอส เค Power Amp ตัวนี้ สี่ Channel นะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp เจ็ด band นะครับ ใต้คอนโซลหน้านะครับ เรียกว่าใต้พวงมาลัยเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนจอ Android ลูกค้ามีมานะครับ ความถี่ต่ำสำหรับ sub box วาย เอส เค สิบ นิ้ว โครงหล่อนะฮะ ให้เสียงความถี่ต่ำได้ดีเลยนะฮะตัวนี้ ลงในตำแหน่งใต้เบาะทั้งซ้ายและขวานะครับ ชุดนี้ เรียกว่าลงตำแหน่งเดิมนะ เน้นเสียงดีเป็นหลักนะครับ โอเคนะครับ ใครอยากได้ชุดแบบนี้นะครับ ในกระบะตอนเดียวตู้ทึบ นะครับ inbox สอบถามน้าได้เลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ